อย่างนี้นะคะ พอดีหลายๆคนนะคะ ถามมาว่า แม่ leverage คืออะไรนะคะ วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังง่ายๆนะคะ leverage ที่เป็นภาษาอังกฤษอะค่ะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือเอาง่ายๆคือ broker อะค่ะ เขาให้เงินเรายืมมานะคะ ปกติแม่จะใช้ที่ 1 ต่อ 200 นะคะ แต่ละโบรกมันมีเยอะมากนะคะ บางโบรกที่ขึ้นต้นด้วยตัว E อันนั้นสูงสุดถึง unlimit ที่จริงอะค่ะ มันไม่ดีนะคะ จะบอกว่า ยิ่งน้อยยิ่งดีนะคะ คำว่าน้อยยิ่งดีคืออะไร 1 ต่อ 200 นี่คือโบรกเกอร์เขาให้เรายืมมา 200 เท่า ทุกคนคิดง่ายๆตามนะคะ เรามีเงิน 100 เหรียญ โบรกเขาให้ยืมมา 200 เท่า เสมือนว่าเรามีเงิน 20,000 เหรียญ อันนี้บ้าบอมาก เขาให้เรามาเยอะขนาดนี้ ทำไมเราถึงจะไม่ overtrade ใช่ไหมคะ มันให้เยอะเราก็ต้อง overtrade แต่คนกลับลืมไปว่าจริงๆแล้วเนื้อแท้ค่ะ เรามีแค่ 100 เหรียญเท่านั้นเอง แต่โบรกเขาให้อำนาจบารมี เรามาเหมือนกับเรามี 20,000 เหรียญนะคะ ดังนั้นเวลาคนที่เทรดแบบนี้ค่ะ โดยที่ใช้ 20,000 เหรียญ มันเลยทำให้เวลาที่เราเทรดแล้ว เราถึงล้างพอร์ตได้ง่าย ทุกคนคิดง่ายๆนะคะ เวลาเราติดหนี้ เวลาที่เราติดหนี้ค่ะ โบรกเกอร์ คนที่เขาจะทวง เขาจะทวงคนที่ยืมเงินเยอะๆก่อน ยิ่งคุณใช้บางโบรก 888 เท่ากับคุณเอาเงินเข้ามา 800 กว่าเท่า คุณเอามาเยอะมากเลยนะคะ เวลาที่เราจะเทรดนะคะ เราไม่ต้องใช้เยอะ เราใช้แค่ 1 ต่อ 100 หรือ 1 ต่อ 200 ก็พอนะคะ เราไม่ต้องเอาของเขามาเยอะ เวลาที่เราเอา leverage มาขนาดนี้ ไม่ได้หมายถึงว่าให้ใช้ 200 เท่าเลย เราเอามาเพื่อคุ้มกระบาล คุ้มกะลาหัวเราก็พอนะคะ แต่เวลาเทรดจริงๆนะคะ ทุกคนมันทำร่วมกับ MM อ่ะ เราเอาดูนะคะ อันนี้นะคะไม่ต้องไปพูดถึงหลักการเอา pip value หรือเอาอะไรไปคูณบวกลบคูณหารยุ่งยากนะคะ ปกติแม่จะสอนลูกง่ายๆว่า เรามีเงินหน้าตักเท่าไหร่คะลูก เรามี 100 เหรียญนะคะลูก เอาไปหารเท่าไหร่คะ มากๆเข้าไว้ลูก หารหมื่นไปเลยนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 0.01 สิ่งที่คุณจะเทรดได้คือห้ามเกิน 0.01 เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเทรดเกิน โบรกเวลาที่มันติดลบ มันจะทวงเงินเราคืนมากเลย เพราะเราเอาของเขามา 200 เท่านะคะ เอาง่ายๆนะคะ คุณมีเงิน 500 เหรียญ หารหมื่นสิคะ ก็จะได้ 0.05 ห้ามเกินนี้เด็ดขาด ถ้าเกินนี้ปุ๊บนะคะ เวลาที่เราติดลบโบรกเขาจะมาทวงเราเร็วขึ้น โอกาสที่จะล้างพอร์ตสูงขึ้น ถ้าคุณเทรดต่ำกว่า 0.5 0.05 อันนี้จะดีมากเลยนะคะ แบบนี้แหละค่ะ การทำ MM นะคะทุกคน การทำ MM อย่างง่าย Leverage อย่าเอาของเขามาเยอะ 1 ต่อ 200 ก็ถือว่าเยอะแล้ว 1 ต่อ 100 ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ อย่าเอาของเขามา 800 อย่าเอาของเขามา 2,000 เท่านะคะ คุณไม่รู้หรอกค่ะว่าเวลาที่คุณติดลบ เขาจะมาทวงหนี้คุณก่อน เพราะคุณเอาของเขามาเยอะ อันนี้คือ leverage ง่ายๆนะคะ MM ง่ายๆนะคะ เวลาเราเทรดนะคะ ทุกคนทำอะไรก็ตามให้มันง่ายๆเข้าไว้ อย่าคิดเยอะ อย่าลึกซึ้งมากนะคะ เพราะท้ายที่สุดนะคะ การเทรดก็คือ keep it simple ภาษาอังกฤษอีกแล้ว ก็คือทำอะไรให้มันก็ได้ง่ายๆเข้าไว้ทำอะไรก็ได้ให้มันสบายใจเข้าไว้นะคะ โอเค